เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น Yingsak Food Variety
Next, we will enjoy hot soup pasta with red sauce. คุณผู้ชมตำรับต่อไปเราจะทำเย็นตาโฟนะ ถ้าพูดถึงรับประทานเย็นตาโฟเราไม่มีผักบุ้งเป็นไปไม่ได้นะคุณผู้ชมมันจะเรียกเย็นตาโฟเหรอ And this menu, of course, we must use morning glory only. This is a very unique for Thai menu. If we don't have this morning glory, we use another kind of the vegetable. We cannot call red soup. คุณผู้ชมจะเรียกเย็นตาโฟต้องใส่ผักบุ้งนะ และนี่ก็คือหม้อก๋วยเตี๋ยว Today I use a noodle soup. The pot like this is very modern and very hygiene because we use a stainless steel. We not use aluminum. เดี๋ยวนี้หม้อก๋วยเตี๋ยวในบ้านเราก็พัฒนานะคุณผู้ชมเป็น stainless หมดเลย เพราะฉะนั้นปลอดภัย Inside the soup, I use a chicken bone, white turnip like this, and rock sugar. Then we boil two hours already with a very medium high, not too high fire, okay? Because we want to make the soup is clear soup. ก็ต้มซี่โครง หัวไชเท้าและน้ำตาลกรวด เคี่ยวไฟปานกลางมาสองชั่วโมงนะ เนี่ยน้ำแกงใสเจ๋วเป็นตาตั๊กแตนเชียวอ่ะขั้นตอนต่อไปเราจะรับประทานพาสต้าเย็นตาโฟกันเลยนะ
คุณจะอยู่ส่วนใดของโลกจะอยู่เมืองร้อนหรือขั้วโลก อย่าลืมมาทักทายกัน หากว่าคุณคิดถึงบ้าน แค่คุณปรับสัญญาณ television ให้ชัดเจน เห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชัดไหมกับเมนูไทยไทย อร่อยไปให้โลกเห็น
เอาละเราก็จะเริ่มต้นนะ น้ำเริ่มจะเดือดแล้ว This is a fish ball. เราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปต้มในน้ำซุปก่อน We add fish ball into the bowl สักสี่ห้าลูกนะ And this one a prawn prawn ball ลูกชิ้นกุ้ง เอาละเอาเกี๊ยวปลา This is a wonton from fish meat สามชิ้นอร่อยไปซะก่อนสำหรับวิธีการก็ทำไม่ยากนะคุณผู้ชม เราก็ต้องเตรียมกระบวย This is an equipment pasta. Today I use farfalle เป็นรูปโบสวยงาม or any kind of pasta.
นี่ฉันจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวคุณจะเป็นแม่ค้าที่ดู charming มากนะ If I open the noodle shop, I believe that so many customer queue up and waiting. Not because of the delicious of the noodle, but because of charming of me. โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่พาสต้าลงไปในชาม เห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็ This is a white fungus, also very good for your health. เราก็ใส่เห็ดหูหนูขาวลงไปสักหน่อย อุ้ยอยู่เยอะเกินไป ก็ลวกซะก่อน ลวกเห็ดหูหนูขาว
โลกจะอยู่เมืองร้อนหรือขั้วโลก อย่าลืมมาทักทายกัน หากว่าคุณคิด
โกยไปข้างหนึ่ง เห็นไหมคะ มีพาสต้า มีเห็ดหูหนู ต่อไปก็จะเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งเราต้องใส่เยอะหน่อยนะ อัดแน่นๆ เพราะเราจะกินผักบุ้งกัน เราไม่ได้มากะกินพาสต้งพาสต้า อุตส่าห์เอาใจคุณนะ อยู่ต่างประเทศ เพราะว่าคุณคงหาก๋วยเตี๋ยวยาก ก็เลยเอาพาสต้ามา Today I change from the noodle to pasta because so many Thai friends overseas sometimes difficult to find a noodle. So I use the pasta. I hope that all my Thai friends will be very, very happy. Okay, morning glory. Not cook too much. I prefer a little bit crispy. เรายังชอบผักบุ้งกรอบๆนิดๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ต้องทำให้มันเยอะแบบสุกมากเกิน วิขอใส่ผักบุ้งอีกหน่อยเถอะ ชอบ I add more morning glory, okay? Because I love it. จะใส่อะไรมากใส่อะไรน้อยก็ตามใจ ก๋วยเตี๋ยวหม้อของเดียนเอง จริงไหมคุณผู้ชม ไปกินตามร้านไปขอมากๆเขาจะได้กระบวยเหวี่ยงออกมานะคุณผู้ชมนะ มีสามารถ ก็ไปทะเลาะกับเขานะ โอเค How much you want, you can add by yourself, you see. And then this one is a crispy squid ปลาหมึกกรอบ If you don't mind to eat this one, the chicken blood also can. If you don't like, okay, forget it. ไม่ชอบก็ลืมๆมันไปซะ ไม่ต้องใส่ แต่ดิฉันชอบ ก็ลวกๆซะก่อน ให้มันสุก ปลาหมึกเนี่ย มันก็ต้องเด้งดึงเด้งดึงนะคุณผู้ชมนะ เอาละสุกแล้ว เราก็จัดการใส่บรรดาเครื่องเคราลงไปอุ้ยตายน่ารับประทานนะคุณผู้ชม ลูกชิ้นอยู่ไหน เอาลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องแล้ว Now the fish ball is floating already. It's meaning that really cook. อุ้ยฉันเป็นคนบ้าลูกชิ้นคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นต้องใส่เยอะหน่อย I love the fish ball, so I quite a lot. โอ้โหตายแล้วเยอะมาก แทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะคะ uh, for the red soup สำหรับความเป็นสีแดง ใส่ซอสมะเขือเทศสูตรเผ็ดลงไปเลยนะคุณผู้ชม ให้มันแดงแล้วก็ชวนรับประทาน อุ้ยตายมันน่ากินมาก ส่วนความเค็มอย่าลืมซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ลงไปในน้ำซุป น้ำตาลกรวดเราก็ใส่ไปแล้ว คุณจำได้ใช่ไหม ต่อไปเราก็จะตักน้ำซุปใส่อุ้ยลืมไปขอประทานโทษคุณผู้ชม
คุณจะอยู่ส่วนใดของโลกจะอยู่เมืองร้อนหรือขั้วโลก
กระเทียมเจียว
อย่าลืมมาทักทายกัน
deep fry
หากว่าคุณคิด
garlic เย็นตาโฟเนี่ย มันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันต้องกระเทียมเจียวถึงๆนะ ไม่ถึงนะจบข่าว We add quite a lot crispy garlic and don't forget the soybean sauce in the soup and we pour the hot soup in the bowl like this. เอาละ And this one crispy wonton เกี๊ยวกรอบ แหมมันเป็นธรรมเนียมของเย็นตาโฟนะ ร้านดัง ร้านไม่ดังก็ต้องมีเกี๊ยวกรอบ ตายแล้ว พริกป่น dry chili pickle chili sugar ตามใจชอบ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ แม่เอ้ย
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท YingSakFood ดอท คอม